กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เมื่อนี้ก็เลิกงามยามดีแล้วนะครับหลังจากวัน รับท้องไปได้ 4-5 มื้อนะครับกสีมาทำการฉีดนะครับ ป้องกันกำจัดนะครับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและกะหนอนก่อนะครับสำหรับเขาอันนี้เป็นเขา CP ตอง8นะครับ อายุตอนนี้ก็ได้ประมาณ 70-80 มื้อนะครับ โดยประมาณนะครับ พาพี่พาน้องมาฉีดนะครับ ก็คือเก่านะครับใส่โดรนนะครับในการฉีดพ่นนะครับ สำหรับสารนะครับที่ใส่ฉีดนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับนี่ครับ สารไพมีทอซีนนะครับตัวนี้เป็นสาร กำจัด เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับแมงมีขาวนะครับ แล้วก็อีกสารตัวหนึงนะครับ คอฟีนาเพอนะครับพี่น้องนี่ คอฟีนาเพอนะครับตัวนี้ก็เป็นกลุ่ม13กับกลุ่ม 9B นะครับตัวนี้กำจัดหนอนกอนะครับพี่น้องป้องกันกำจัดหนอนกอนะครับพี่น้อง นี่ครับ ยาที่เขาใส่นะครับ มื่อนี้ก็ใส่โดดนะครับมาฉีดนะครับ อันนี้ก็เป็นเขา CP นะครับตอง8นะครับพี่น้อง CP 16ก็เริ่มสอดแล้วครับอันนี้ CP ตอง8นะครับ หลังจากหว่านปุ๋ย รับ ท้องไปได้ประมาณ 4-5 มื้อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับเขานี่เห็นป่ะพี่น้อง เขามันจะกินปุ๋ยมันจะเป็นอย่างซี่นะครับเขา ใบทงสิตั้งขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่ทั้งเบิดอยู่นี่ก็มี ทั้งเบิดกะ3 ไร่นะครับนี่ครับ3 ไร่นะครับพื้นที่ทั้งเบิดนะครับ3 ไร่นะครับ ตอนนี้เขาก็จะทำการฉีดพ่นนะครับ อัตราการปล่อยน้ำของเขานะครับก็อยู่ที่4 ลิตร 5 ลิตรนะครับต่อไร่นะครับนี่ครับพี่น้อง นี่พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับเขา อันนี้เป็นเขา CP ตอง8นะครับพี่น้อง กลมอุดหลูดแล้วพี่น้องเอ้ย เขาได้กินปุ๋ยแล้วก็เริ่มนะครับ เริ่มสีงามนะครับอันนี้เป็นนาดินทรายนะครับพี่น้อง อันนี้ร่องรอยของ หนอนนะครับหนอนลงนี่ครับหนอนก่อลงกับมาฉีดกำจัดกานาสิยูนะครับ บัดนี้ก็สิมาฉีดป้องกันนะครับ พี่น้อง ป้องกันไว้ก่อนนะครับ พี่น้องนี่ บรรยากาศก็ฝนหางเสาตกนะครับ ฝนเพิ่งเสาตกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เขาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พี่น้อง ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ พื้นที่ทั้งเบิด3 ไร่ ถามว่าเบิ่งผลผลิตนะครับว่า สีได้เท่าใดนะครับสำหรับเขา CP ตอง8นะครับ พี่น้อง คุณ หมอยาเข้ามาแล้วครับคุณ ตุ้ยนะครับ หมอยานะครับ ใส่แว่นมาพร้อมอย่างดีนะครับ วันนี้เขาก็จะทำการ ฉีด ป้องกันนะครับ ป้องกันและกำจัดนะครับ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็ หนอนกอนะครับ พี่น้อง ใส่ไปพร้อมกันนะครับ พี่น้อง ยา อันนี้ทางผสมยาเขานะครับ พาพี่พาน้องย่างเมืองเขาก่อนเดี๋ยวสิ พาพี่พาน้องมาฉีดนะครับ นี่ครับ เขาอันนี้CP ตอง8นะครับอันนี้ครับ น้ำให้นี่ก็บ่อยากอยู่ครับ ดินทรายซึมจากซึมไปทางใดนะครับบ่อยู่ อัดก็อัดอย่างดีละ บ่อยู่นะครับ ให้นี่ให้เดียวนะครับ ให้อื่นก็อยู่เบิดนะครับ ให้ถึงพี่กะ อยู่น้ำดีอยู่นะครับ นี่ครับ พี่น้อง เขาเบิ้งพี่น้อง พี่ เห็นแต่สะวันบ่พี่น้องนี่ตะกอ ใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็นน้าดินทรายนะครับ พี่น้อง นา3 ไร่นะครับ ใส่เข้าไปทั้งเบิด20 กิโลนะครับ พี่น้อง เมล็ดพันธุ์20 กิโลนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ อืด นี่ครับจบอยู่นะครับ พี่น้อง สำหรับเขาCP ตอง8นะครับ พี่น้อง ให้เทิงนี่มันอยู่น้ำ เบิ้งพี่น้อง กอเขา ดูนะ มีตะกอใหญ่ๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ มานละพี่น้อง มานเล็กเล็กในละมานน้อยนะครับ ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับ นี่ครับวันนี้ก็สิมาทำการฉีด ป้องกันกำจัดก่อนนะครับ อย่าให้มันกินนะครับคันกินแล้วโอ้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลลงนี่พี่น้องเอ้ย หนักใจโลดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิไปทำการผสมยาฉีดก่อนนะครับ และสีทายเบิ่งนะครับ ว่าเขาฉีดจังใดนะครับ เดี๋ยวเขาไปผสมยากันเลยครับ แล้วก็สิไปทำการฉีดกันครับ ค่อยมาเบิ่งกันนะครับ